ผมพลตำรวจตรีสังวร ภู่ไพจิตรกุล ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ภูธรนะโดยเฉพาะ ภูธรภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็ถูกย้ายไปอยู่ที่สงขลาสุราษฎร์ธานี แล้วมาเลื่อนตำแหน่งที่ สถาบันกองพิสูจน์หลักฐาน คุ้มมาก เพราะว่าเราไม่เสียภาษี แล้วดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับทางเลขาธิการกบข.จะลงทุนตลาดหุ้นยังไงอะไรยังไงเท่านั้นเองนะครับ ผมดูผลการทำงานทั้งต่างประเทศด้วยนะครับ แม้กระทั่งเกิดโควิดครั้งนี้แล้วผมยังได้ดอกเบี้ยทั้ง 4.5 ไงเนี่ยของปีนี้ซึ่งมันขึ้นมาตกใจเหมือนกัน เพราะกบข. structure ใหญ่มาก แล้วก็ขาดทุนแทบไม่มีเลย ตอนที่ผมมีโอกาสได้รับราชการมาอยู่ที่ กรมตำรวจบั้นปลายชีวิตเนี่ย ได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่การเงิน ผมก็เลยถามเขากบข.ถ้าเราไม่ถอนเนี่ย ดียังไง ถ้าเราถอนดียังไง เขาก็ให้ความเห็นมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วได้ข้อมูลจากเจ้าที่การเงินเขาบอกว่าควรจะเอาไว้กบข.ดีกว่าเขาอยากจะให้ทางเพื่อนสมาชิกกบข.ออมไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าเราได้ดอกค่อนข้างสูงสูงกว่าสถาบันการเงินทั่วๆไป ตั้งแต่เกษียณมาประทับใจฮะ คือตัวเงินนี่ ไม่เท่าไหร่ฮะแต่ดอกเบี้ยมันขึ้นมาตกใจเพิ่งดู ผมถึงอยากจะให้สมาชิกผมว่า ออมไว้ดีกว่าครับ แม้กระทั่งลูกชายผมเองผมจะให้เป็นสมาชิกกบข.เพราะกบข.หักต่อเดือนน้อยมาก แต่ผลตอบแทนมันคุ้ม เมื่อเกษียณแล้วเราได้รับบำนาญแต่เราฝากต่อก็เหมือนเป็นเงินออมในบั้นปลายชีวิต เราจะเบิกมาส่วนหนึ่ง หรือเราจะไม่เบิกเลยก็ถ้าคุณมีความสามารถคุณก็ทำไป ตัวผมเองเกษียณด้วยการมา 7 ปีนะครับ ถามว่ามีความสุขไหม เกี่ยวกับที่มีเงินก้อนในที่กบข.ผมขอตอบยืนยันเลยว่า เรามีเงินก้อนเราไปที่ไหนเราก็ภาคภูมิใจนะฮะ